ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเมื่อนี้เขากะมาพบมาพบกันก็สำหรับแนวทางฮานอยวัน วันพุธนะครับวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะนะครับผม แนวทางฮานอยลาวพัฒนานะครับวันพุธวันที่สามสิบเอ็ด ธันอ่าสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะก็วันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ ฮานอยหกเม็ดงามๆเอาเอาฮานอยก่อนนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ก็คือเน้นนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับเฉพาะกิจถ้ามันจัดได้ก็จัดนะครับอ่ะถ้ามันจะเข้ามันก็เข้าเองตามธรรมชาติเนาะสำหรับนอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยหกเม็ดงามๆแปดหนึ่งแปดสามห้าห้าสามห้าสามหกสองเจ็ด สามตัวห้าแปดหนึ่งสามห้าห้าห้าแปดสาม รูดวิ่งหรือว่าเลขไหลสามกับเจ็ด เม็ดเดียวแปดสามนะครับอ่ะก็ แน่นอนนะครับว่าฮานอยวันพุธ นะครับ อ่ะถ้าจะไม่ผิดของพุธที่แล้วของเราน่าจะเข้าสามห้าห้าสาม สองนอยนะครับ แล้วก็น่าจะแตกสามตัวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่าสำหรับสามห้าห้าสามนะครับ วันพุธนี้ก็ยังเอาเข้ามาเหมือนเดิม นะครับสามห้าห้าสามอ่ะเราเลขฮานอยมันก็ยังออกตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับออกก็เลยไม่ทิ้งมันเนาะสำหรับสามห้าห้าสามของเรานะครับ เพราะว่าเลขสามห้าสามนี่ออกดีมาก นะครับผมเราก็ยัง คงไม่ทิ้งเนาะสำหรับสามห้าสามของเรานะครับ ถึงเราจะแตก อ่าพูดที่แล้วสองนอยก็จริงแต่ว่าเราก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่า อาจจะมาห้าสิบหรือไม่มาห้าสิบ สำหรับเปอร์เซ็นต์ในการมานะครับอ่า ก็เลยใส่ไว้ก่อนเนาะสามห้านะครับเพราะว่ามันเด่นมันพุธนะครับ เพราะว่าฮานอยมันออกออกมันก็ออกกับตัวเดิมนะครับผมอ่า นะครับเมื่อวานนี้มันออกแปดศูนย์กับแปดสองใช่ไหมครับอ่าเมื่อวานนี้แปดศูนย์ แปดสองวันนี้แปดหนึ่ง แปดสามเข้าเสียบเลย นะครับ แปดหนึ่งกับแปดสามเนี่ยเด่นวันพุธมาก นะครับผมแล้วเมื่อวานนี้มันออกแปดศูนย์ แปดสอง วันนี้เอาอยู่อยู่เอาเอาเอาแบบอ่าอยู่ระหว่างกลางเลยนะครับแปดหนึ่งกับแปดสามอ่า นะครับผม เลขสามนี่ติดปกติเลขหนึ่งติด วี พี เลขแปดติดเฉพาะกิจ ซึ่งมันรวมกันตามธรรมชาติมันก็สวยนะครับอ่า แล้วก็ใส่เบิ้ลไว้หนึ่งเม็ดคือห้าห้า นะครับผมอ่าสามห้าสามหกสองเจ็ด นะครับเลขเด่น นะครับผม แปดหนึ่งแปดสาม สามห้าสามหกนี่ แค่เลขสี่ตัวนี้นี่ก็เต็มสิบสัปดาห์ติดแล้วนะครับอ่า แปดหนึ่งแปดสาม สามห้าสามหก วิ่งเข้ามาสิบพุธติด นะครับอ่า สิบพุธติดมีแปดหนึ่งแปดสาม สามห้าสามหกทุกสัปดาห์ นะครับในเมื่อมันมาแบบนี้เราก็ปล่อยตามมันไปเลย นะครับอ่าในเมื่อมันเด่นเราก็เด่นตามมันไปเลยนะครับเพราะว่าหลักสูตรเรามันก็มาค่อนข้างคล้ายกัน นะครับอ่าซึ่งมันชนกับอ่าสถิติเลขสำหรับหลักสูตรวันนี้มันก็สวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปดหนึ่ง แปดสาม สามห้า สามหกนะครับอ่า นะครับผม ตัวเขามาเสริมก็คือห้าห้ากับสองเจ็ด นะครับอ่า สองนี่ติด วี ไอ พี เจ็ดติดเฉพาะกิจอ่า ห้าห้าเบิ้ลใส่เบิ้ลไว้ก่อนนะครับอ่าเพราะว่าห้าห้ามันวิ่งเข้ามาสองสัปดาห์ นะครับเมื่อวานนี้มันไม่เบิ้ลใช่ไหมครับวันพุธมันเบิ้ลดีนะครับอ่าก็เลยใส่ห้าห้าเข้ามาอันนี้คือคือตัวเจาะเนาะนะครับผมอ่าเม็ดเดียวแปดสามสามแปดนี่คือออโก้ชอบส่วนตัวนะครับผม เนาะฮานอยนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เราทำวันนี้เนาะอ่า หลักลูดกับสถิติเลขมันค่อนข้างชนกันนะครับฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจรูดเจ็ดรูดแปด ฮานอยพิเศษรูดห้ารูดหก ฮานอยปกติรูดสามรูดเจ็ด ฮานอย วี ไอ พี รูดหนึ่งรูดสอง นะครับอ่า อีกหนึ่งรอบนะครับฮานอยเฉพาะกิจ รูดเจ็ดรูดแปด ฮานอยพิเศษรูดห้ารูดหก ฮานอยปกติรูดสามรูดเจ็ด ฮานอย วี ไอ พี รูดหนึ่งรูดสองอ่ะสลับตัวรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะครับอ่ะ รูดสองตัวเนาะนะครับผมเฉพาะกิจเจ็ดแปดพิเศษห้าหกปกติสามเจ็ด วี ไอ พี หนึ่งสองนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้เม็ดวิน อ่าเม็ดวินไม่มี นะครับเพราะว่าหลักมันกระจาย นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะครับอ่า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดเลขเจ็ดตัวเลยนะครับอ่า ถ้าจะวินก็คือวินให้หมดนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดตั้งเจ็ดตัวนะครับอ่า นะครับผมมันเยอะนะครับวันนี้โอก็เลยไม่เสนอวินนะครับผมอ่า แต่ถ้าพี่น้องงบถึง นะครับอ่า ถ้าเรายังเชื่อมั่นว่า เรางบถึงหรือว่าเราคิดว่ามันจะมาชัวร์นี่ ถ้าเลขถ้าเลขไม่เบิ้ลนี่ยังไงก็มาเต็มนะครับเม็ดวินหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนี่เจ็ดตัวนี่นะครับอ่า มันค่อนข้างใช้ทุนเยอะสำหรับวินวันนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยอยากเสนอเนาะแต่ถ้า แต่ถ้าพี่น้องชอบเอาเลยก็ได้นะครับวินหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับโอกาสมาไม่ต่ำกว่าสามหน่อยนะครับบอกเลยถ้างบถึงนะ นะครับอ่า โอกาสมานี่แทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด โอกาสกินสามหน่อยนี่ มีสบายนะครับอ่า นะครับผม แต่ว่ามันใช้งบเยอะเนาะอ่ะเลือกเอานะครับจะไปวินก็ได้ไปลูดก็ได้อ่ะไปเจาะก็ได้เลือกเอาเลยเม็ดเดียวก็ได้สามเม็ดบนก็ได้ได้หมดนะครับเนาะ แต่อย่าลืมกลับด้วยนะครับผมแล้วก็ตามไม่สุดเนาะทางพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับไปกลับบนล่างเนาะนะครับผมอ่ะตามนี้ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับอ่าไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกเนาะสำหรับนอยนะครับผมต่อไปเรา นะครับพระเอกของรายการอ่ะนะครับไม่รู้แหละว่าหลังๆรุ่นเรานี่มากี่กี่งวดแล้วนะครับอ่ะ ประมาณเก้างวดนะครับหลุดงวดเดียวเนาะนะครับผมสำหรับหลังรุ่นเราเข้าโดยเฉพาะเข้านี่เข้าตัวเด่นเลยนะครับเด่นอะไรเข้าตัวนั้นเด่นอะไรเข้าตัวนั้น นะครับอ่าเก้าสัปดาห์หลุดสัปดาห์เดียว นะครับอ่าก็ โอเคสวยอยู่นะครับ ลาวพัฒนาลูกวิ่งเด่นสองรองหนึ่งอ่านะครับผมสองศูนย์สองสี่สองเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สามตัวเจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองสี่สี่หนึ่งเจ็ด เม็ดเดียวสองสี่นะครับอ่าสองสี่สี่สอง นะครับเลขตัวนี้นี่ออกบ่อยมากสำหรับลาวพัฒนานะครับอ่า ชอบส่วนตัว นะครับผมก็คิดมองว่าเลขสองสี่นี่นะครับอ่า วันจันทร์มันเป็นแปดสี่ใช่ไหมครับถ้าเลขสี่ถ้ามันได้ไหลนี่มันมีโอกาสไหลอีกนะครับก็เลยเอาสี่จับเลยนะครับผมอ่า นะครับสองศูนย์ศูนย์ติดลาเวกต้า นะครับสองเจ็ดเจ็ดบ้าวันพุธ นะครับอ่านี่คือเหตุผล นะครับผม ง่ายๆเลยสั้นๆเลยวันนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะเด่นสองรองหนึ่ง หนึ่งเลขรางวัลไหมครับวันที่สามสิบเอ็ดเอาหนึ่ง วันที่ยี่สิบหกเข้าหกวันที่ยี่สิบเก้าเข้าเก้าเห็นไหมครับอ่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดก็เอาหนึ่งลองหนึ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่า แต่ออโก้ชอบสองมากกว่านะครับผมเพราะว่าสองมันติดเอ็กต้าแล้วสองมันก็ถ้ามันจะเข้ามันเข้าวันพุธ นะครับอ่า ถ้าวันจันทร์นี่มันถ้าวันจันทร์นี่ไม่มาสองนี่โอกาสมาสองวันพุธนี่สูง นะครับออโก้ลองพยายามสังเกตดูอยู่นะครับผมไม่ไม่ต้องดูหรอกสถิติเลขลาวพัฒนานี่ไม่มีหรอก นะครับนะ ไม่เคยใช้สูตรนะครับไม่เคยใช้สถิติ ใช้ใจทำล้วนๆสำหรับลาวพัฒนานะครับก็เลยก็เลยวันนี้ก็เลยเด่นไปที่สองก็เลยชอบสองสองติดเอ็กต้าถ้ามันจะมาต้องมาวันพุธ นะครับอ่า นะครับผมสำหรับเลขสองอ่าเนาะนะครับ สองกับเจ็ดนี่เลือกได้เลยนะครับสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดนี่ นะครับวิ่งตลอดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดนี่เรียกเอาเลยนะครับวันพุธนี่เด่นมาก สำหรับลาวพัฒนานะครับอ่า นะครับผม สามเจ็ดของของออโก้นี่ก็เข้าบ่อยสำหรับลาวพุธนี่นะครับสามเจ็ดห้าเจ็ดนี่แตกกันสามตัวนะครับอ่า แต่ออโก้ชอบสองมากกว่าก็ได้เด่นสองนะครับลองหนึ่งเอาหนึ่งคือเลขรางวัลเอาลองไว้ก่อนเห็นไหมครับอ่า สองสี่นี่ออกบ่อยลาวพัฒนานะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ นะครับอ่าชอบจัด นะครับผมไม่ชอบมองข้ามไปเลยเนาะสำหรับแนวทางนะครับผม ก็นั่นแหละออโก้ชอบสองวันนี้คือเด่นสองเลยนะครับ ลองก็คือหนึ่งเนาะอ่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัยละกันนะครับ จะลูดก็ได้จะเจาะก็ได้เม็ดเดียวก็ได้หกเม็ดก็ได้ได้หมดนะครับอ่า ชอบจริงๆนี่ชอบอยู่สองสองสองศูนย์สองสองศูนย์สองสี่ สองศูนย์สองสี่แล้วก็หนึ่งสี่นี่สวยนะครับอ่า งบน้อยๆเน้นๆนะครับผมสองศูนย์สองสี่หนึ่งสี่ นะครับวันจันทร์เลขมันสูงวันพุธลงมาต่ำเลยนะครับอ่า เห็นไหมครับวันศุกร์ออกก็บอกว่าเลขเลขมันสูงใช่ไหมครับเออเออวันศุกร์เลขมันต่ำเห็นไหมครับอ่า นะครับผมวันศุกร์ออกก็บอกว่าเลขเลขเลขมันต่ำใช่ไหมครับอ่าออกก็บอกว่าลาววันจันทร์นี่มันต้องสูงนะครับมันดีขึ้นสูงเลยนะครับมันออกเก้าเก้า เกือบแตกสามตัวของเราวันจันทร์วันจันทร์ของวันก่อนนี่นะครับอ่าของเรามันสี่เก้าศูนย์ มันออกสี่เก้าเก้าใช่ไหมครับเสียดายสามตัวมากสำหรับวันจันทร์นะครับผม วันศุกร์วันศุกร์บอกว่าเลขมันต่ำนะครับมันแต่มันต้องดีขึ้นสูงนะครับอ่าเราก็เลย ลากสูงเลยก็คือเจ็ดกับเก้านะครับมันก็มาออกเก้าเก้าเสียดายเราใส่แค่แค่เจ็ดเจ็ดเราจ่อยไม่แตกแต่มันก็เข้าหลุดเข้าตัวรูดเด่นเด่นเก้าใช่ไหมครับอ่า นะครับผมมาพูดว่านี่ดีลงต่ำ นะครับอ่าก็ไม่รู้แหละว่ามันจะต่ำจริงไหมนะครับแต่เราทำตามทฤษฎีหลักการ นะครับผมเพราะว่าเอ็กต้าเมื่อเช้าเนี่ยมันมาศูนย์ห้ากับสองห้า นะครับนั่นเลขมันต่ำแล้วก็ต่ำตามมันนะครับผมเนาะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอ่า พี่น้องไม่ชอบเหมือนออโก้ จะสวนก็ได้ได้หมดนะครับอ่าจะตามก็ได้จะสวนก็ได้ได้หมดเลย นะครับผมออโก้พยายามอธิบายรายละเอียดให้พี่น้องฟังนะครับอ่าต่อวันนี้มันไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับผม เราใช้เราสังเกตดู นะครับลาวพัฒนานี่ออโก้ไม่เคยใช้สูตรหรอกนะครับอ่า สามเดือนห้าเดือนก็เหมือนเดิมปีหนึ่งก็เหมือนเดิมไม่เคยใช้สูตร นะครับอ่าใช้หลักการทำทฤษฎีทำ นะครับเลขหลบทำ เลขวันทำ สิ่งสุดท้ายคือกลืนทำนะครับอ่าสังเกตดู นะครับเนาะออโก้ก็เลยทำเข้าเข้าเข้าหลักลูดนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะยังจับวาง นะครับผมเก้างวดนี่หลุดงวดเดียวนี่นะครับอ่าโหดไม่โหด บางงวดนี่เข้าสองสามเด้งเลยนะครับอ่าวันนี้ก็คือเด่นสองรองหนึ่งเนาะอ่าชอบจัดขัดผ่านนะครับผมแนวทางฟรี นะครับแนวทางดูฟรีเข้ากลุ่มไลน์ฟรี นะครับผมที่น้องอยากเข้ากลุ่มไลน์อยากดูเลขหุ้นอ่า ยิง คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มฟรีนะครับอ่า สแกน คิว อาร์ Code ปื๊ดตรงหัวมุมด้านล่างซ้ายนะครับผมเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับเดี๋ยวก็ดึงเข้าเนาะ นะครับผม หวยหุ้นทุกอย่างมีในกลุ่มไลน์หมดนะครับฟรีอ่าไม่เคยคิดเงินนะครับผมดึงเข้าด้วยใจล้วนๆนะครับเนาะอ่า นะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นลาวหรือว่านอย นะครับหรือแม้กระทั่งรัฐบาลไทยนะครับผมอ่าพี่น้องก็เห็นเห็นกันหมดแล้วเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับอ่า นะครับผมนอยลาวหุ้นไทยนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยเนาะนะครับหรือว่าฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาหรือว่าหุ้นนะครับอ่า จะไปทางไหนก็ขอให้โชคดีมีชัยแล้วกันนะครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูขอบคุณมากๆนะครับอ่า ไม่มีอะไรจะให้พี่น้องหรอกนะครับผมนอกจากแนวทางปังๆเนาะนะครับอ่ะก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้โก้ด้วยนะครับผม คำพูดคำไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้อง ออโก้ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับเนาะอ่ะแล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนปังกันทั่วหน้าเนาะนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ